ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบปะกับผมนะครับช่องลูกคนเมียงอินดี้นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาหาผึ้งอีกเช่นเคยนะครับ ตามมาครับผม ปีที่แล้วนะครับผมเอาตรงบนนี่นะครับได้ประมาณ หนึ่งหลุมนะครับได้อยู่ประมาณ เจ็ดขวดเก็บแปดขวดนะครับ โอ้โหว่าปีนี้จะย้ายหลุมไปอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ เราตามไปครับ ตามไปชมดูนะครับว่ามันจะมีก่อนนะครับ ไปกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยังบ่เจอเลยนะครับวีแววของผึ้งนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผม เจอ ผึ้งมาตอมเกสรดอกไม้นะครับ บนนะครับ ดังกระหึ่มเลยนะครับ เต็มบนนะครับเสียงวึ้งวึ้งวึ้งเต็มบนเลยนะครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า ละแวกเนี่ยครับมันเป็นป่าใหญ่นะครับ บ่ฮู้ว่าผึ้งมันอยู่ตรงไหนนะครับ พื้นที่มันกว้างครับหายากครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับบ่ได้ บ่เจอผึ้งนะครับแต่ผมเจอนี่ครับ กล้วยแค่นะครับกล้วยปลาครับผมเดี๋ยวตอนเย็นผมจะทำเมนู ตำกล้วยแค่นะครับ ยำกล้วยแค่นะครับ ยำกล้วยปลานะครับผม เดี๋ยวผมจะขอตัดนะครับ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับผม หักมานะครับ นี่ครับ ปาดดูครับผม ดูว่าเม็ดไหนมันแก่ยังครับ นะครับเม็ดไหนยังอ่อนอยู่เลยครับผม แสดงว่ากินได้นะครับเม็ดไหนยังอ่อนนะครับ นี่ครับ ใครเคยกินบ้างนะครับ ครับเม็ดไหนยังอ่อนอยู่เลยนะครับ นี่ครับผม นี่นะ เอาปีไปตัวนะครับปีก็กินได้นะครับ สุดยอดแล้วครับผม เอาเก็บไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเอาครับไปดูผึ้งกันนะครับ เห็นผึ้งมาตอมนะครับผึ้งบินตอมนะครับผม
Five minutes later.
ครับสวัสดีครับ
พานต้นน้ำจะจัดการมิ้นนะครับ
ผมจะจัดการมิ้นนะฮะนั่นนะฮะห้างใหญ่ๆนั่นนะ
ครับผม เบอร์เลอร์ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเพี้ยวก่อน
เที่ยวก่อนนะฮะขอเวลาเที่ยวก่อน
แป๊บนึงนะครับผม จะได้พ่อมอ
พร้อมครับพร้อมลุย
<laughs> นี่ครับ จะร้องให้น้องเบาตีนะครับ
ครับ
หลังแรกของชีวิตนะครับ
ครั้งแรกของชีวิตครับ
อย่าประมาทครับผม เตรียมตัวให้ดีนะครับ นี่นี่นี่ขอ ขอเสียเข้าตรงไหน เออ ป้องกันก่อนครับ เดี๋ยวลาบเดี๋ยว จะปากล้าตีพึ่งอีกต่อไปครับ <laughs> เดี๋ยวโดนแล้วจะปากล้าตีครับ
อืมนี่
ครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเต็มร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปลี่ยนนี่มาลมควันขึ้นมา เอา ยอกมันติดกิ่งน้อยนะ
เนาะ
เนาะ
จริงจริง
แค่แค่นั่นนะเออ เขาน่ะค่อยๆเข้าไป กลัวมันใส่เต็มที่แล้วกลัวอยู่ไม่ต้องฟันกิ่งนั่นไม่ต้องฟัน
เอาฟันจริงได้นี่
พอพอบนว่าหัวหน้ามีต้นใด
นี่นี่
ไม่ต้องฟันนะ
ปีผมไข่ฟันกิ่งนี่ฮะ ตีกำนี่ไงเกิกนี่
เดี๋ยวครับผมขอฟันเดี๋ยว จะไปปุ๊บอะไรปุ๊บสเตียนั่น
ป๊อเลยเนาะ
เราปุ๊บก็ก่อยเช็ดเช็ดเช็ด มือใหม่ครับผม พอหัวหน้ามันกะอยู่ตั้งแต่ ไม่ต้องฟันก็ได้หัวหน้ามันแค่ติดปุ่นติดเขียเขานั่นเอา
อืม
เอาเส้นนี่เนี่ย
เนี่ย
เส้นนี่เนี่ยนี่เนี่ย เอานี่ออกก่อน
ปาดแม่งเลย
นี่นี่ นี่
นี่นี่นี่
นี่นี่ เอามือปาดให้พุทธ
กันนะพี่
เอามือกำ เออพุทธละ ก็ก่อยเอาลงมา วอตั้งหันบติด กำลงมาเลย ตั้งหันติดก่อน
ที่ตัวนี้นี่นี่เนาะ
งูลูกปะ พุทธละ หัวน้ำแตกละ ค่อยๆค่อยๆลองมาดิด หัวหน้ามันติดตั้งใด พอดีๆ
นี่ ปีขี้เขาปะเนี่ย นี่
อย่างนี้
อันนี้
อ๋อปัด ปัด ปัดปัดไปด้านบน
หืม
เออยังยังฝ้ายังยังหมิ่นขึ้น เออกดกดกดเขากดเขาห้ามปัดจ้ะนั่น กดเขาแบบมันเซ็ตไว้ไหน เออเออจ้านะจ้านะ มินบอกคุยนะครับ ยุงครบนะครับ ได้เหรอ
มันหนีมาจะ
ปุละ ปุละเดี๋ยวก็ปุละของกำ ยังมือแข็งยังมือแข็ง ยังมือแข็ง เอาด้านที่ผมคมด้านบนมาหน่อยปลายหน่อยเออ เขาวันน่ะจะปลาหัวน้ำตกนั่นว่าละ มาเลยมันบีบเนี้ยแล้ว ครับผม ถอยครับถอย ได้มาแล้วครับ หัวหน้ามันครับเบลอครับผม นี่ครับผม หัวหน้าครับผม
สุดยอดครับ
ตอนนี้ล้างน้ำล้างน้ำหวานแตกนะครับ
พี่ผมใส่ก่อน
น้องเลยทำแบบไม่ได้เอากรรไกรตัดกิ่งมานะครับ มือใหม่ครับผม
สุดยอดครับล้างแรกครับล้างแรก
ครั้งแรกของชีวิตนะครับ เสื้อครับผม
Two thousand years later.
เอาละครับท่านผู้ชม เราก็ได้เจอผึ้งมิ่มรังที่สองนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม รังแกแต่ว่าหัวน้ำเยอะนะครับ หัวน้ำเยอะเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการ ตัดลงมานะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยครับผม มันอยู่กิ่งแห้งครับผมจริงๆมันไม่ได้สูงนะครับ เอาอยากครับผมกิ่งมันแห้งครับไตไปกับฮักเลยนะครับ
ได้ตัวอีนะครับ
<laughs> ได้แค่นี้ครับผมไป มันห่างเก่าแล้วครับ
หางมันเท่าเลยนะครับเนาะ
อืม
หางมันเก่าแล้วนะครับ เตรียมกลับบ้านครับวันนี้ สองหางหอ เจอมือครับ
ครับและแล้ววันนี้ก็ได้ตีผึ้งมิ่มนะครับสองหลังนะครับผม นี่ครับผมผลงาน วันนี้ผมเจอผึ้งโพงนะครับเนื่องจาก มันบ่ฮู้ว่าเป็นอย่างครับปีนี้ พอตอนเที่ยงมาปุ๊บ ฝนก็ฝนฟ้าเริ่มตกนะครับเดี๋ยวนี้ เออยากครับตอนนี้ ก็วันนี้ก็ขอผมก็ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้ป้ากันนะครับไม่นะครับ อี พี ต่อไปนะครับผม ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมด้วยนะครับกลุ่มนี้ครับลูกคนเมืองอินดี้นะครับผมขอบคุณครับผม